สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะเราจะมาหาแมทริกซ์ของการเปลี่ยนตัวแปร แมทริกซ์ของการหมุนแกนนะหรือตำราบางเล่มอาจจะเรียกแมทริกซ์ของการหมุนเฉยๆนะ โดยใช้นะ รูปแบบเชิงขั้วของจำนวนเชิงซ้อนนะหรือถ้าเรียนขั้นสูงขึ้นบางทีเขาก็เรียกว่ารูปแบบ exponential นะ คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยนะ หาแมทริกซ์ของการเปลี่ยนตัวแปรโดยใช้ความรู้ ตรีโกณมิติของนักเรียนม.ปลาย ในคลิปนี้ก็จะใช้ความรู้รูปแบบเชิงขั้วของนักเรียนม.ปลายนะ ถ้าบอกของนิสิตปริญญาตรีก็เรียกรูปแบบ exponential ก็ได้นะ ก็ขอใช้ภาษาง่ายๆนะ หาแมทริกซ์ของการเปลี่ยนตัวแปรนะ โดยใช้รูปแบบเชิงขั้วของนักเรียนม.ปลาย มาดูกันว่าหาได้ยังไง นะ ทบทวนหลักการหมุนแกนกันนิดหนึ่งนะ พิกัดฉาก xy นะพิกัดฉาก uv นะมีจุดกำเนิดร่วมกันนะในคลิปนี้ก็เขียนแกน2ระบบอยู่ในภาพเดียวกันนะมีจุดกำเนิดร่วมกัน แกน OU ทางด้านบวกนะทำมุมอัลฟาเรเดียนกับแกน OX ทางด้านบวก นะตำราบางเล่มอาจจะเรียกว่าหมุนแกน OX นะ ทวนเข็มนาฬิกา อัลฟาเรเดียน นะไปเป็นแกน OU ทางด้านบวกนะ แกน OY ด้านบวกก็มาเป็นแกน OV ด้านบวกนะ คำว่าหมุนแกนนะความหมายแท้จริงคือ มีแกน2ชุดอยู่เห็นตรงหน้าแบบนี้เลยนะ ไม่ได้หมายความว่าหมุนแล้วหายไปนะ มีทั้งแกน x y พิกัดฉาก แกน UV สีแดงนะพิกัด UV จุด A จุดเดียวนะเรียกชื่อได้2แบบนะเรียกชื่อเป็นตัวเลขอิงตามระบบพิกัดฉาก x y นะขอใช้ subscript เยอะหน่อยนะเพื่อเน้นรายละเอียดว่า x ตัวเล็ก y ตัวเล็กเนี่ยเป็นตัวเลขที่อ้างอิงตามระบบพิกัดฉาก x y u ตัวเล็ก v ตัวเล็กเนี่ยเป็นการอ้างอิงในระบบพิกัดฉาก UV ตัวอย่างเช่นนะ c subscript x y ตัวเนี้ยมีความหมายว่า นะ x, 0นะอยู่บนแกน x นะระยะทาง 1 หน่วย แต่ถ้า b subscript u ตัวใหญ่ v ตัวใหญ่ u, 0นะก็หมายถึงว่าอยู่บนแกน uv ระยะทางจากจุดนี้มาจุดนี้ยาว u หน่วย เพราะฉะนั้นก็มีมุม 2 มุมนะ มุมที่ OU ทำมุมกับ OX alpha อีกมุมหนึ่งก็คือ OA ทำมุมเซตากับแกนสีแดงอันนี้ มีมุม 2 มุม จุด 1 จุดเรียกชื่อได้ 2 แบบ เรียกชื่อแบบสีแดง อิงพิกัด UV เรียกชื่อแบบสีดำอันนี้อิงพิกัดฉาก XY UV ตัวเล็ก XY ตัวเล็กเกี่ยวข้องกันยังไงนะในคลิปก่อนหน้านี้ ใช้ความรู้ตรีโกณมิติของนักเรียนม.ปลายนะ ในคลิปนี้จะใช้ความรู้จำนวนเชิงซ้อน รูปแบบเชิงขั้ว นะหรือในขั้นวิชาแคลคูลัสเขาเรียกรูปแบบ exponential บนระนาบพิกัดฉาก UV นะนี่ก็เรียกเป็นระนาบเชิงซ้อนแล้วนะ ระนาบพิกัดฉากระนาบเชิงซ้อนนะนักเรียนม.ปลายก็มองเป็นระนาบเดียวกันได้ A subscript UV ตัวใหญ่ตัวเลข UV ตัวเล็กนะ หมายถึงจุดนี้แหละมั้ยบนระนาบพิกัดฉาก UV หรือบนระนาบเชิงซ้อน Z subscript UV ก็หมายถึงว่าเรียกชื่ออิงกับพิกัดฉาก UV นะ R คือระยะทางนะ U กำลังสองบวก V กำลังสอง ถอดรูทระยะทางตัวนี้ก็คือตัว R สามเหลี่ยมรูปนี้นะ OBA tan เซตาข้ามชิด ด้านนี้ยาว V ด้านนี้ยาว U cos ชิดฉากเนี่ย มัน U เท่ากับ R cos เซตา sin ข้ามฉาก V เท่ากับ R sin เซตา อันนี้ก็นักเรียนม.ปลายเรียนเรื่องจำนวนเชิงซ้อนมาแล้วก็จะคุ้นเคยกันเนี่ย สิ่งที่ไม่คุ้นเคยก็คือรูปแบบ exponential นะก็ไปดูคลิปบันทึกไว้ให้แล้วนะคนที่เรียนวิชาแคลคูลัสขั้นสูงขึ้นเขาเรียก รูปแบบ exponential นะ นักเรียนม.ปลายก็เรียกรูปแบบเชิงขั้วก็แล้วกันอันเดียวกันนั่นแหละนะ ก็เรียกอย่างง่ายว่ารูปแบบเชิงขั้ว ต่อไปมาดูบนระนาบ จำนวนเชิงซ้อน x y นะหรือระนาบพิกัดฉาก x y จุด A จุดเดิมเนี่ย อิงตามพิกัดฉาก x y นี่ x ตัวเล็ก y ตัวเล็ก มันก็มองเป็นจำนวนเชิงซ้อน z นะเน้นว่าต่างกับเมื่อกี้นิดหนึ่งนะ subscript x y x บวก yi นะ r กำลังสองเนี่ย OA เนี่ยคือ r กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองได้สมการนี้เหมือนกัน r ตัวเดียวกัน สามเหลี่ยมสีเขียว แทนเซตาบวกแอลฟา แทนข้ามชิด y ส่วน x นะ x ตัวนี้นะเท่ากับ r cos อัลฟาบวกเซตา y ด้านนี้ก็ r คูณ sin อัลฟาบวกเซตานะอันนี้ก็คือเนื้อหาที่นักเรียนม.ปลายเรียนกัน ถัดไป z ตัวนี้เนี่ยนะเลือกเขียนได้นะหลายแบบนะจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยเขียนเป็นลำดับของจุดก็ได้เขียนเป็นรูปแบบ x บวก yi ก็ได้นะ มองเป็นเวกเตอร์ก็ได้นะ รูปแบบที่1นะรูปแบบ exponential นะเกินหลักสูตรนักเรียนม.ปลายก็ข้ามไป รูปแบบที่2รูปแบบเชิงขั้วเรียนกันในชั้นม.ปลาย แต่ตัวนี้เนี่ยนะนักเรียนม.ปลายเขาบอกว่าถ้ารูปแบบเชิงขั้ว2ตัวมาคูณกันให้เอามุมบวกกันก็แปลว่าอันนี้แยกได้2ชิ้นคูณกันเห็นไหม ตัวหลังนะมองแบบวิชาแคลคูลัสอีกมันก็คือ e ยกกำลัง i alpha ตัวหน้าก็ r คูณ e ยกกำลัง i เซตานะสรุปแล้วจะมองเป็นรูปแบบอะไรก็ดูตามหลักสูตรที่เรียนกันขณะนั้นนะ เพื่อไม่ให้เกินหลักสูตรนักเรียนม.ปลายก็อ้างว่า รูปแบบเชิงขั้วเห็นไหมมุมบวกกัน จำนวนเชิงซ้อนนะมองเป็นลำดับของจุดมองเป็นเวกเตอร์ก็ได้นะ เวกเตอร์ x y ตัวเลขนี้อิงพิกัดฉาก x y x คือ r cos alpha บวกเซตา y คือ r sin alpha บวกเซตานะ อันนี้คือเชื่อมโยงเนื้อหาว่าเราจะมองแมทริกซ์ของการเปลี่ยนตัวแปรผ่านทางรูปแบบเชิงขั้ว นะ ในหน้านี้ทั้งหน้าเลยนะตรีโกณมิตินักเรียนม.ปลายนะ cos alpha บวกเซตาก็ cos alpha cos เซตาลบ sin alpha sin เซตา sin alpha บวกเซตาก็ sin cos บวก cos sin นะ ตัว r ค่าคงตัวดึงออกหน้าเมทริกซ์ นะ จะเรียกเมทริกซ์2แถว1หลักก็ได้จะเรียกเวกเตอร์2มิติก็ได้นะความหมายเหมือนกัน ถัดไปจัดลำดับของนะตัวเลขให้เหมาะสมนะ จากนี้มานี้จัดลำดับแค่นั้นเองนะ เพื่อจะมองโครงสร้างว่ามันคือเมทริกซ์2 by 2 คูณกับเวกเตอร์ cos alpha sin alpha เวกเตอร์คูณกันหรือเมทริกซ์คูณกันเนี่ย r ตัวนี้มันเข้ามาที่นี่ได้เห็นไหมดึงมาที่นี่ละ r cos alpha คือ u r sin alpha คือ v เนี่ยก็แปลว่า ตัวเลข x y อิงตามพิกัดฉาก x y เนี่ยมีค่าเท่ากับเมทริกซ์ตัวนี้คูณกับตัวเลขที่อิงตามพิกัดฉาก uv นะ x y uv ก็พิกัดของจุด A นั่นเอง นี่คือความเกี่ยวข้องกันระหว่าง uv ตัวเล็กกับ xy ตัวเล็ก xy ตัวเล็กอิงพิกัดฉาก xy นะเท่ากับเมทริกซ์คูณ uv ตัวเล็กอิงตามพิกัดฉาก uv เมทริกซ์ตัวนี้มีลักษณะพิเศษก็คือ p transpose กับ p inverse มีค่าเท่ากัน เพราะเราย้ายข้างมาว่า uv ตัวเล็กอิงพิกัดฉาก uv จะมีค่าเท่ากับ เมทริกซ์ตัวนี้มาจาก transpose ข้างบนเนี่ยนะ คูณเวกเตอร์ xy ให้ p เป็นเมทริกซ์2 by 2นะ แนวทแยงมุมเป็น cos นะ sin ตัวนี้ เครื่องหมายลบต้องอยู่ตรงนี้นะ จะได้สอดคล้อง นะหมุนทวนเข็มนะสอดคล้องตำแหน่งของจุดนะ ถ้าเราสลับ sin cos มันก็เป็นการเปลี่ยนตัวแปรนะแต่ว่าอาจจะไปตรงกับการสะท้อนแกน x สะท้อนแกน y ทำนองนี้ งั้นก็ขอเลือกใช้ p มีสูตรเป็นตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นสูตรการเปลี่ยนตัวแปรนะหรือว่าเปลี่ยนพิกัดฉาก x y เป็นพิกัดฉาก uv นะจะมองแบบนี้ก็ได้นะถ้าบรรทัดนี้หมายถึง กำหนดพิกัดฉาก uv จงหาพิกัดฉาก xy ถ้ามองสมการนี้ก็หมายถึง กำหนดพิกัดฉาก xy จงหาพิกัดฉาก uv จุดเดียวกันเรียกชื่อได้2แบบ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะให้ p เท่ากับเมทริกซ์2 by 2 แนวทแยงมุม cos แนวนี้ sin ฝากเครื่องหมายลบไว้ที่นี่นะ จะได้สอดคล้องกับการหมุน หมุนทวนเข็มนาฬิกา P เรียกว่าแมทริกซ์ของการเปลี่ยนตัวแปรนะเรียกชื่อแบบนี้จะได้ถูกต้องตลอดเวลา นะ ตำราบางเล่มอาจจะเรียกชื่อแมทริกซ์ของการเปลี่ยนตัวแปร แมทริกซ์ของการหมุนแกนพิกัด แมทริกซ์ของการหมุนแกนเฉยๆนะ หรือแม้แต่แมทริกซ์ของการหมุน ดูตามตำราหรือให้ถามครูผู้สอน ต่อไปนะ เวกเตอร์หลักของ P เป็นเวกเตอร์ 1 หน่วย และตั้งฉากกัน 1 หน่วยนี้เห็นชัดเจนนะ หลักที่ 1 cos กำลัง2บวก sin กำลัง2เป็น 1 หลักที่ 2 sin กำลัง2บวก cos กำลัง2ก็1นะ เวกเตอร์ 2 ตัวนี้ dot กันก็เป็น 0 ตั้งฉากกัน เวกเตอร์แถวของ P เป็นเวกเตอร์ 1 หน่วยและตั้งฉากกัน เนี่ยบรรทัดที่1เนี่ย cos กำลัง2บวก sin กำลัง2 sin กำลัง2บวก cos กำลัง2ก็1อ่ะนะ บรรทัดที่1 dot กับบรรทัดที่2ก็0ก็ตั้งฉาก นะ determinant ของ P มีค่าเป็น1เห็นไหมคูณทะแยง cos กำลัง2อันนี้คูณทะแยงและลบก็เป็นบวก sin กำลัง2แมทริกซ์อย่างนี้เนี่ยเรียนขั้นสูงขึ้นเขาเรียกว่า orthonormal matrix นะ P กับ P transpose เป็นตัวเดียวกัน งั้นการเรียกชื่อนะก็เรียกชื่อถูกตลอดกาลก็แมทริกซ์ของการเปลี่ยนตัวแปรนะ เรียกชื่อให้เหมาะสมกับงานนะ แมทริกซ์การหมุนแกนแมทริกซ์ของการหมุนภาพ แมทริกซ์ของการหมุนเฉยๆ ให้ถามครูผู้สอน พิกัด UV อิงตามพิกัดฉาก UV เท่ากับ นะแมทริกซ์นะ P transpose คูณเวกเตอร์ xy นะ หมุนไป 60 องศาก็ได้แมทริกซ์นี้มานะ แต่ทางด้านนี้นะเน้นสีแดงนี่หมายถึง กำหนดจุด บน พิกัดฉาก UV จงหาจุดบนพิกัดฉาก xy ว่ามีชื่อ x ตัวเล็ก y ตัวเล็กว่าอะไร อันนี้คือประโยชน์ใช้งานนะระหว่าง p กับ p transpose นะเพราะฉะนั้นจุด A จุดเดียวมีชื่อเรียกได้2แบบ จุด B เรียกชื่อได้2แบบ จุด C เรียกชื่อได้2แบบนะ จุดนี้จุดเดียวกันนะ เรียกชื่อบนพิกัดฉาก xy ว่า 10 นะ อยากรู้ว่าเรียกชื่อบนพิกัดฉาก UV มีชื่อว่าอะไร1ส่วน2ลบรูท3ส่วน2นะตัวเลขนี้ได้มาจากไหน ได้มาจากนะ เมทริกซ์ P transpose คูณเวกเตอร์ 10 ได้เป็นตัวนี้1ส่วน2ลบรูท3ส่วน2กำหนดจุด B บนพิกัดฉาก x y เรียกชื่อว่า 0 1 บนพิกัดฉาก uv จะมีชื่อว่าอะไรรูท3ส่วน2 1ส่วน2ได้มายังไงได้มาจากเอาเวกเตอร์ 0 1 คูณเมทริกซ์ P transpose ก็ได้ตัวเลขตัวนี้มานะ ถ้าพูดในความหมายของนะการแปลงเชิงเส้นก็นะ การแปลงเชิงเส้นนั้นนะมาจากนะเวกเตอร์ uv เท่ากับ p คูณเวกเตอร์ 0 1นะมองในความหมายแปลงเชิงเส้นนะแต่ขณะนี้มองในแง่ของการส่งค่านะหรือเรียกง่ายๆก็ จุดหนึ่งจุดเรียกชื่อได้2แบบนะมีความเกี่ยวข้องกันก็คือ เอาแมทริกซ์คูณกับเวกเตอร์ กำหนดจุด 10 บน พิกัดฉาก UV นะคำว่า 10 หมายถึงว่าจากตำแหน่งนี้วัดมายาว 1 หน่วย U เป็น 1 V เป็น 0นะถามว่าจุดนี้เรียกชื่อตามพิกัดฉาก x y จะมีชื่อว่าอะไร1ส่วน2กับรูท3ส่วน2ได้มายังไง ได้มาจากเอาแมทริกซ์ P คูณกับเวกเตอร์ 1 0 จุด D เรียกชื่อตามพิกัดฉาก UV 0 1 U เป็น 0 ก็หมายถึงว่าอยู่เป็นแกน V 1 ก็หมายถึงจากจุดนี้มาทางแนวนี้ยาว 1 หน่วย พอเรียกชื่อตามพิกัดฉาก x y ได้เป็นลบรูท3ส่วน2กับ1ส่วน2สังเกตดูนะว่ามันจะสอดคล้อง quadrant นะ x เป็นลบ y เป็นบวกเห็นไหม นั้นเราเลือก p ได้เหมาะสมเนี่ยมันจะสอดคล้องหลักการของการหมุนหลักการของ quadrant พอดี ตัวเลขนี้ได้มายังไงได้มาจากเมทริกซ์ P คูณเวกเตอร์ 0 1นะได้เป็นเวกเตอร์ลบรูท3ส่วน2กับ1ส่วน2นะพันแมทริกซ์ของการเปลี่ยนตัวแปรนะประโยชน์ใช้งานที่เห็นชัดเจนขณะนี้นะ ยังไม่ได้ประยุกต์เรื่องภาคตัดกรวย ยังไม่ได้ประยุกต์เรื่องการหมุนภาพ2มิตินะ เอาแค่ตรงไปตรงมาในขณะนี้ก่อนก็คือ จุด1จุดเรียกชื่อได้2แบบ ชื่อ2แบบนี้เกี่ยวข้องกันยังไงนะ ประโยชน์ของการเปลี่ยนตัวแปรนะประโยชน์ของการเปลี่ยนจาก x y เป็น uv นะจะทำให้เราเห็นกราฟได้ง่ายขึ้นโดยใช้ความรู้หลักสูตรม.ปลายนะ เพราะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวแปรเพื่อทำให้ภาพที่เกิด นะบนพิกัดฉาก UV นะมีกราฟตามหลักสูตรที่เรียนนะ วงรีพาราโบลาไฮเปอร์โบลานะ บรรทัดแรก นะมีพจน์ x y นะถือว่าเกินหลักสูตรนักเรียนม.ปลาย นะแต่เรียนกันในวิชาแคลคูลัสนะ เลือกมุมเป็นนะ 71.57 องศา แทนเซตาเป็น3นะ cos เซตาเป็น1ส่วน root 10 ไซน์เซตาเป็น3ส่วน root 10เลือกแมทริกซ์ P เป็นนะ cos ลบไซน์ไซน์ แล้วก็ cos ของมุม เซตา แทนค่า x เท่ากับ u ส่วน root 10ลบ 3v ส่วน root 10แทนค่า y ด้วยนะ 3u ส่วน root 10บวก v ส่วน root 10จัดรูปพิชคณิตแล้วสมการที่ได้มาใหม่นั้นน่ะตามหลักสูตรนักเรียนม.ปลายก็คือ ไฮเปอร์โบลา นะเพราะในภาพนี้นะบอกว่าสมการนี้นะ เดิมพิกัดฉาก x y ถือว่าไม่รู้ว่ามีกราฟเป็นรูปอะไร เปลี่ยนตัวแปรได้เหมาะสมนะกราฟที่เกิดใหม่ในระบบพิกัดฉากสีแดงเนี่ย กราฟเป็นรูปไฮเปอร์โบลานะ คำถามนะสำหรับคลิปต่อไปนะ รู้ได้อย่างไรว่าต้องหมุน 71.57 องศา ทวนเข็มนาฬิกา นะ ตัวแปร UV ที่เกิดใหม่นะทำให้สมการที่ได้มานั้นนะ สอดคล้องกับหลักสูตรของนักเรียนม.ปลาย อันนี้ก็รูปแบบปกติที่นักเรียนม.ปลายคุ้นกันนะเพียงแต่ว่า เปลี่ยนตัวนี้ไงนะอันนี้แกน u แล้วนะ นี่แกน v แกนไฮเปอร์โบลา แกนสังยุคอันนี้ก็วาดรูปเพิ่มเติมให้ดู สมการนี้นะ 3x กำลัง2ลบ 18xy เนี่ยพอมีพจน์นี้เข้ามาเนี่ย หลักสูตรม.ปลายไม่เรียนละนะถือว่า เกินหลักสูตรนะ เราก็เปลี่ยนตัวแปรเลยนะเลือก มุมเป็นนะ arc tan 1ส่วน3 cos เป็น1ส่วน root 10 sin เป็น1ส่วน root 10นะ แทน1ส่วน3นะแต่ว่าแมทริกซ์ P ใช้แค่ sin cos แนวทะแยงมุมเป็น cos ด้านนี้เป็น sin สลับเครื่องหมายให้ดีนะ ลบ sin บวก sin ที่นี่ โดยการเปลี่ยนตัวแปรนะ x เท่ากับ 3u ส่วน root 10ลบ v ส่วน root 10แทนค่า y ด้วย u ส่วน root 10บวก 3v ส่วน root 10ก็คือแมทริกซ์คูณเวกเตอร์นี่แหละ แทนค่า x y ในสมการนี้แล้วนะสมการใหม่ ตรงกับหลักสูตรของนักเรียนม.ปลายละ มีกราฟเป็นรูป พาราโบลา เห็นไหม x y ของเดิมเนี่ยเดิมไม่รู้หรอกกราฟเป็นรูปอะไร เนี่ยแต่พอหมุนแกนได้เหมาะสม 18.43 องศา เปลี่ยนตัวแปรเป็น UV นะสมการใหม่ที่เกิดขึ้นตรงกับหลักสูตรม.ปลายพอดีนะ คำถามสำหรับคลิปต่อไปนะ รู้ได้อย่างไรว่าต้องหมุน 18.43 องศา ตัวแปรใหม่ที่เกิดขึ้น UV จึงสามารถตอบได้ว่า เป็นพาราโบลาตามหลักสูตรนักเรียนม.ปลาย นะอันนี้ก็ภาพสุดท้ายของคลิปนะ วาดให้เห็นว่าหลักสูตรม.ปลายเนี่ยแกน u นอนอย่างเงี้ยแกน v ตั้งฉาก นะสมการนี้คือพาราโบลา นะ เพราะฉะนั้นการที่จะหมุนได้เหมาะสมกี่องศาพอดี กี่เรเดียนพอดีเนี่ย เราจะเรียนกันใน คลิปต่อๆไปนะสนใจก็ติดตาม playlist นี้ไว้ เนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ